ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนสร้างภูมิให้ร่างกาย วัคซีนสู้โควิด
มูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ ช่วยหญิงเร่ร่อนเป็นลมส่งโรงพยาบาลสมุทรปราการ กู้ชีพปราการได้รับแจ้งจากสายด่วน 1669 ว่ามีหญิงเป็นลมอยู่กลางถนนภายในซอยหมู่บ้านไทรงาม ตำบลท้ายบ้านใหม่ อำเภอเมืองสมุทรปราการ หลังรับแจ้งจึงประสานมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการเข้าให้การช่วยเหลือ ที่เกิดเหตุพบเป็นหญิงเร่ร่อนหนึ่งราย เข็นรถหาของเก่าขายจนเป็นลม เบื้องต้นไม่ทราบชื่อ ไม่มีเอกสารติดตัว มีความประสงค์จะไปโรงพยาบาลสมุทรปราการ เจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการให้การปฐมพยาบาลเบื้องต้น ก่อนนำตัวส่งที่โรงพยาบาลสมุทรปราการ
ฮัลโหล ยุ่งอยู่นิดนึงยุ่งอยู่นิดนึง หาหมอไหมไปหาหมอไหมหรือไปบ้าน ไหมครับมาขยับมาหน่อย ช่วยกันเนาะ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด